สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะสายคลาสสิกสาย2จังหวะหรือคนที่หลงใหลในตำนานของรถยุคเก่า วันนี้บอกเลยว่าคลิปนี้คุณไม่ควรพลาด เพราะเราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถมอเตอร์ไซค์ระดับตำนานที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของใครหลายคน นั่นก็คือ Yamaha RX 125 รถ2จังหวะสุดจี๊ดที่เคยครองใจวัยรุ่นในหลายประเทศ รวมถึงในประเทศไทยด้วยถ้าคุณพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า Yamaha RX 125 ไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาแต่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของยุคหนึ่ง ยุคที่เสียงเครื่องยนต์2จังหวะดังสนั่นถนน กลิ่นควันน้ำมันเครื่องลอยตามหลัง และอารมณ์ขององค์การขี่ที่ดิบเถื่อนและเร้าใจในยุคนั้นใครมี RX ขี่ถือว่าเท่มากเป็นรถที่วัยรุ่นใฝ่ฝันอยากครอบครอง Yamaha RX 125 เปิดตัวครั้งแรกในช่วงปลายยุค 70 ถึงต้นยุค 80 โดยเน้นตลาดรถสปอร์ตขนาดเล็กเครื่องยนต์ 2 จังหวะ 125 ซีซี ซึ่งในสมัยนั้นถือว่าแรงเกินตัวเมื่อเทียบกับรถ 4 จังหวะในคลาสเดียวกัน RX 125 ถูกออกแบบมาให้ขี่สนุกเร่งติดมือและดูสปอร์ตตั้งแต่แรกเห็นไม่ว่าจะเป็นทรงถังน้ำมันทรงเหลี่ยมแบบคลาสสิก เบาะยาวนั่งสบายไฟหน้าทรงกลมและล้อซี่ลวดที่ให้ความรู้สึกดิบๆแบบรถยุคเก่าแท้ๆ จุดเด่นที่สุดของ Yamaha RX 125 แน่นอนว่าหนีไม่พ้นเครื่องยนต์ 2 จังหวะสูบเดียว ระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังที่มาไวแบบทันใจแค่บิดคันเร่งนิดเดียวรถก็พุ่งแล้ว เสียงเครื่องที่เป็นเอกลักษณ์ฟังแล้วรู้เลยว่านี่คือ RX ของแท้ในยุคนั้น RX 125 สามารถทำความเร็วปลายได้เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรอเรือถอถุง 125 ซีซี และที่สำคัญคืออัตราเร่งที่จัดจ้านแซงง่ายขี่สนุกในเมือง และยังเอาไปซิ่งนอกเมืองได้แบบสบายๆ การควบคุมของ RX 125 ถือว่าทำได้ดีในยุคนั้นโครงสร้างรถมีน้ำหนักเบาทำให้เลี้ยวคล่องตัวเหมาะกับถนนแคบๆ หรือการมุดในเมืองช่วงล่างเป็นแบบดั้งเดิมโช้คหน้าเทเลสโคปิกโช้คหลังคู่ปรับได้เล็กน้อยตามสไตล์รถยุคเก่า เบรกหน้าเป็นดรัมเบรกในรุ่นแรกๆ และมีบางรุ่นที่อัปเกรดเป็นดิสเบรกซึ่งในสมัยนั้นถือว่าทันสมัยมาก ดีไซน์ของ Yamaha RX 125 เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ทำให้รถรุ่นนี้ยังคงเป็นที่ต้องการจนถึงปัจจุบัน เส้นสายเรียบง่ายแต่ดูสปอร์ตมีความคลาสสิกแบบไม่ต้องพยายาม สีรถในยุคดั้งเดิมจะเป็นโทนสดเช่นแดงน้ำเงินดำตัดด้วยลายกราฟิกแบบยุค 80 ที่เห็นแล้วรู้สึกถึงกลิ่นอายความเรโทรทันที ไม่แปลกเลยที่ในปัจจุบัน RX 125 กลายเป็นรถสะสมของนักเล่นรถคลาสสิก ในเรื่องขององค์การใช้งานจริง RX 125 เป็นรถที่ต้องเข้าใจธรรมชาติของเครื่องยนต์ 2 จังหวะ ต้องผสมน้ำมันเครื่องหรือใช้ระบบออโต้ลูปตามรุ่น มีการดูแลรักษาที่ต้องใส่ใจมากกว่ารถ 4 จังหวะ แต่แลกมาด้วย feeling การขี่ที่หาไม่ได้จากรถยุคใหม่ เสียงเครื่องการตอบสนองและอารมณ์ของรถคือสิ่งที่ทำให้คนรัก RX ยังคงหลงใหลไม่เสื่อมคลาย เมื่อพูดถึงตลาดในประเทศไทย Yamaha RX 125 เคยเข้ามาทำตลาดในช่วงหนึ่ง และได้รับความนิยมอย่างมากโดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นและสายซิ่ง สมัยนั้นถ้าใครมี RX แต่งนิดหน่อย ใส่ท่อใส่คาบูขยายพอร์ตบอกเลยว่าแรงสะใจวิ่งกันสนุกสนานแต่ด้วยข้อจำกัดด้านมลพิษและกฎหมายทำให้รถสองจังหวะค่อยๆ หายไปจากตลาดในที่สุด มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้นั่นก็คือราคาของ Yamaha RX 125 ในปัจจุบันต้องบอกตรงๆว่าราคาไม่ได้ตายตัวขึ้นอยู่กับสภาพรถความเดิมความสมบูรณ์และเอกสารสำหรับในประเทศไทย RX 125 มือ 2 ที่สภาพพอใช้งานได้จะเริ่มต้นประมาณ 50,000 ถึง 70,000 บาท ถ้าเป็นคันที่สภาพสวยเดิมๆเครื่องแน่นเอกสารครบราคาอาจขยับไปที่ 80,000 ถึง 120,000 บาท หรือบางคันที่บูรณะใหม่ทั้งคัน สภาพโชว์งานราคาสามารถทะลุ 150,000 บาทได้เลย ราคานี้สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าทางจิตใจและความคลาสสิกของ RX 125 มากกว่ามูลค่าการใช้งานจริงเพราะคนที่ซื้อรถรุ่นนี้ส่วนใหญ่ซื้อเพื่อสะสมเพื่อขี่เล่นในวันหยุดหรือเพื่อย้อนความทรงจำในวัยเด็ก มากกว่าจะซื้อมาใช้งานประจำวัน ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหา Yamaha RX 125 มาไว้ครอบครองสิ่งที่ควรพิจารณาคือเรื่องอะไหล่ซึ่งปัจจุบันอะไหล่แท้หายากพอสมควร แต่ยังสามารถหาอะไหล่เทียบหรืออะไหล่มือสองได้จากกลุ่มคนเล่น RX โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาอาจสูงกว่ารถทั่วไปเล็กน้อย แต่ถ้าคุณรักจริงบอกเลยว่าคุ้มค่า ในแง่ของอารมณ์การขี่ Yamaha RX 125 ให้ความรู้สึกที่รถสมัยใหม่ให้ไม่ได้ เสียงเครื่องที่กระหึ่มการตอบสนองของคันเร่งที่ฉับไว และความรู้สึกดิบๆทุกครั้งที่บิดคันเร่งมันคือเสน่ห์ที่ทำให้ RX กลายเป็นตำนานและยังคงถูกพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ สุดท้ายนี้ Yamaha RX 125 ไม่ได้เป็นแค่รถมอเตอร์ไซค์แต่เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ เป็นความทรงจำและเป็นความหลงใหลของคนรักรถสองจังหวะ ถ้าคุณชอบรถคลาสสิกชอบ feeling การขี่แบบดั้งเดิมและอยากมีรถที่มีเรื่องราว RX 125 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถมอเตอร์ไซค์เจ๋งๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ